สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ จริงๆ คุณพ่อจะเลิกจัด standard ของ เจ้าชุด อี บี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด แล้วนะ เพราะว่าตอนแรกคุณพ่อจะจัดพรีเมียมเลยคือจริงๆอ่ะ ตอนนี้คุณพ่อไล่เล่นพรีเมียมรัวๆเลย ซึ่ง ระหว่างที่จัดพรีเมียมโอเวอร์ลอดอยู่นะ คุณพ่อก็เออดูการ์ดนั้นมันมีที่เหลืออีกใบหนึ่งดูการ์ดใบนั้นใบนี้ใบนั้นเอ้ย ใบนี้เราเคยเห็นคนนั้นเล่นนี่หว่า คนนู้นเล่นนี่หว่า แล้วมันเฮ้ย มันน่าจะเอามา combo นี้ได้นี่ แล้วก็มาลองเล่นนะครับ กลายเป็น deck ที่ คุณพ่ออยากจัดกลับมาจัดได้อีกครั้งหนึ่งสักทีนะครับ ก็เลยหลังจากหลังจาก หลังจากอ่าโอเวอร์ลอร์ด ดิเอน กับ ดิเกรท ที่คุณพ่อไม่ค่อยชอบ ไม่ปลื้มจริงๆ คุณพ่อไม่อย่างที่บอกไม่ปลื้ม ดิเอน ดิเกรท นะครับ คุณพ่อ จริงๆอ่ะคุณพ่อคืออยากจัดอย่างนี้ ดิเอน กับโอเวอร์ลอร์ดธรรมดาคือ มันไม่ได้เก่งมากมายขนาดนั้น มันมันมันไม่ได้เก่งเลย มันมันไม่ได้เก่งแบบโอ้โห meta แต่ว่าพอมันชนถ้าไม่ใช่ protect อ่า deck นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นโอเวอร์ลอร์ดกับ ดิเอน มันแพ้อะไร มันแพ้ protect ที่ปั๊มมือได้ยัง อ่า แกนบูไม่ชอบ ไม่ชอบแกนบูเลย ไม่ชอบ โอราเคิลเลยนะฮะ ที่เหลือที่เหลือคุณพ่อบอกได้เลยว่าพร้อมชนทุก deck นะ เพราะว่ามัน อ่าอย่างที่บอกว่า ดิ เอ็น น่ะข้อเสียของ ดิ เอ็น เลยคือ ถ้าเรากด ดิ เอ็น ไปแล้วมันคือ ดิ เอ็น น่ะ มันคือปลายเกม ซึ่งคุณพ่อไม่ชอบมันเลยในในใน skill แบบนั้น เพราะว่า คุณพ่อไม่ถนัดการที่จะเล่นมือเหลืออยู่สี่ห้าใบ ไม่ถนัดเลยก็ ก็ก็เลยตอนแรกมันถึงจัดไม่ได้ไง มันถึงจัดคู่นี้ไม่ได้ จนได้ combo ที่เอ้ย มันทำได้นี่หว่าทำให้ ดิ เอ็น และมือไม่บางได้ ก็เลยโอเค ลองจัดและลองเล่น ถูกใจสุดๆนะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อารามพัมบทมาเกินนะฮะ เยอะเกิน ตัวเริ่ม ก็อะไรก็ได้เหมือนเดิม ใส่เป็น undo นะ เพราะเป็นโอเวอร์ลอดไม่มีอะไรเหตุผลอื่นนะ เป็น undo เพราะอะไร เพราะโอเวอร์ลอดครับ ตัวยืนปิดเกมของเรานั่นเองนะครับ Dragonic Overlord ดี เอ็น สี่ใบ เกรดสามมี force ยืน หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ skill auto vanguard เมื่อจบการที่หนีในโจมตีสามารถเลือกการ์ดได้หนึ่งอย่าง ถ้าเลือกไปแล้วจะเลือกจะเลือกความสามารถนั้นซ้ำไม่ได้ skill แรก หากเรามีมือสี่ใบหรือต่ำกว่า blast หนึ่ง soul หนึ่งลุกตัวมันได้ลบหนึ่งอีก skill หนึ่ง หากใน soul เรามีการ์ดติดชื่อโอเวอร์ลอดทิ้งมือสามใบ ตัวมันจะลุกขึ้นมาแล้วลบเอ้ยแล้วบวกหนึ่งหมื่นลบหนึ่ง drive เพราะฉะนั้นมันสามารถตีได้สามรอบ รอบแรกสอง drive รอบสองหนึ่ง drive รอบสุดท้ายไม่มี drive เลยนั่นเองนะฮะ เป็น ร่างสุดแกร่งของโอเวอร์ลอดในตอนนี้นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เห็นนะฮะ ตัวรองของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Dragonic Overlord เฉยๆนะฮะ เป็นตัว ที ดี หลากหลาย art ให้เลือกสรรนะครับ ก็เป็นเกรดสามยืนหนึ่งหมื่นสามพันมี force Active Van rear once per turn soul blast หนึ่งเลือก ตัวมันบวกหมื่นอีก skill หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมอ่า auto vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ถ้าการโจมตีนั้น hit จะตี van หรือตี rear ก็ได้ ถ้ามัน hit ขึ้นมา counter blast หนึ่งทิ้งมือสองลุกตัวมันเองนะครับ ก็เป็นตัวเล่นต้นเกมแจ่มๆนะฮะ เกรดสองตัวหลัก ตัวหลักไหมไม่หลักมาก ตอนนี้ไม่หลักแล้ว แต่ว่าใส่สามใบนะครับ เพราะว่าเล่นกับ ดิเอน เน้น เน้นการเล่นกับ ดิเอน เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยเพิ่มตัวนี้เป็นสามอาจจะใส่สี่ก็ได้ถ้า ถ้ากลัวมันไม่ขึ้นมือนะครับแต่ผมคิดว่าใส่สามก็พอแล้ว เป็นไวเวิร์นสไตเดคัตนะครับ เป็นพลัง เก้าพัน shield ห้าพัน เกรดสองนะฮะ Active rear guard counter blast หนึ่งเอามันยัด soul เลือก Dragonic Overlord ดิเอน หนึ่งใบในช่อง van นะครับ ตัวมันจะ อ่า ไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่สิเลือก ดิเอน เฉยๆจะอยู่ช่อง van ช่อง rear ก็ได้ ถ้ามันโจมตี คู่แข่งจะเอามากาดขอมือสองใบนะครับ ถ้าให้ พี จี ก็ต้องทิ้งมือให้เราอีกสองใบ เป็นตัวที่เอามาเอาไว้สู้กับ deck การ์ดหนาอย่าง Protect ซึ่ง ถ้าการ์ดหนาอย่าง Protect อย่างเดียวก็ยังพอว่า แต่ถ้ามันการ์ดหนาด้วยแล้วมือหนาด้วยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ deck นี้อย่างที่บอกนะสู้การ์ดหนาๆมือหนาๆไม่ไหว เพราะว่าไม่ได้ใส่ Waterfall นะฮะ อ่าใส่สามใบเหมือนกัน เป็น Full Armor Buster Dragon นะครับ ไม่มี Dragon Full Armor Dragon Full Armor Buster เฉย เป็นเกรดสองพลังหนึ่งหมื่น shield ห้าพันนะครับ Continue van rear ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยตัวมันบวก สามพัน อีก skill หนึ่ง auto van rear เหมือนกัน เมื่อลงสนาม soul blast สองใบ ยิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ดู top deck เจ็ดใบ เอาการ์ดที่ติดชื่อ Dragonic Overlord หนึ่งใบขึ้นมือร่างไหนก็ได้ขอให้มันติด Overlord นะครับ เป็นใส่ไว้สามใบเผื่อที่จะมาหาของต้นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกใบหนึ่งที่จะมาเบียดที่ยืนช่อง van ในต้นเกมของเอ Full Armor Dragon Full Armor Buster ก็จะเป็นตัวนี้ติดไว้สามใบนะครับ เป็น Berserk Dragon อ่า อันเนี้ยจะแล้วแต่คนนะ อาจจะใส่ Berserk Dragon สี่ แล้วเป็นลด Full Armor ก็ได้ หรือจะเป็นลดเดคัตสามใบเนี้ย เพิ่มลดได้ตามใจชอบเลย ซึ่งคุณพ่อคิดว่าใส่อย่างเงี้ยค่อนข้างจะโอเคแล้วอย่างละสามนะฮะ เป็นเกรดสองพลัง หนึ่งหมื่น shield ห้าพัน skill auto vanguard rear guard เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งยิงคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าอยู่ในช่อง van ได้จั่วคืนหนึ่งอีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อ เรามันเมื่อมันโจมตีถ้ามันถ้าเรามี rear มากกว่าคู่แข่งมันจะบวกสามพันเป็นตีหมื่นสาม อีกตัวหนึ่งที่ใส่สี่ใบ ใส่สี่ใบเลยเพราะเป็นตัวหลักในตอนเล่นในการเล่นตอนนี้ ไม่อยากให้มันหลุด เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่สี่ใบนะครับ เป็น Spear Over Dragon อยู่ในชุด บี ที หนึ่ง นู่นเลยนะฮะ V B T ศูนย์ หนึ่ง เกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพัน skill auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้โจมตีและถูก boost โจมตี vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี van และถูก boost ด้วย counter blast หนึ่งอามันยัตโซ เลือก retire rear guard ที่เป็นเกียรติสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ ซึ่งไอเนี่ยมันจะเป็น combo สุดท้ายที่เล่นกับ ดิเอน ถ้า ดิเอน ลงมาสนามปุ๊บ คุณพ่อจะลงตัวนี้มาและตามด้วยอะไร โปรยหมดมือเลยนะฮะ คุณพ่อจะติด ซาเบลไว้สี่ใบนะครับ เกตหนึ่งพลังแปดพัน shield หมื่น auto vanguard ถ้ามันโจมตี hit จั่วหนึ่งอีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อจบการต่อสู้เอ้ยเมื่อ retire เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire retire ตัวมันและจั่วหนึ่งเมื่อกี้พูดพูดไปเรื่อยนะฮะ สมองคิดยังไงก็พูดมาอย่างนั้นเลยเลยนะ ตลกดี เอลโมใส่สี่นะครับ เป็นเกตหนึ่งพลังแปดพัน shield หมื่น continue rear guard ถ้ามัน boost มันจะบวกสามพันเป็น boost สิบเอ็ดอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire retire ตัวมันจั่วหนึ่งและหงาย dam หนึ่งนะครับ ก็เอามาเป็นคู่ combo เดี๋ยวจะให้ดูใน combo ก็จะเข้าใจ combo ของ deck นี้ได้นะฮะ deck นี้ไม่ใส่ดิฟอนนะ เพราะว่าไม่มีที่เหลือแล้วนะครับ ใส่ Calamity Tower Wyvern ไว้สามใบ Active Rear Guard Soul Blast หนึ่ง retire ตัวมัน Vanguard ของเราจะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ติด พี จี เกตหนึ่งไว้ใบหนึ่งด้วยนะฮะ ดอ พี จี สามนะครับ กัน bug ซึ่งมันก็ bug อยู่ดี แต่ว่าก็ยังมีโอกาส bug น้อยลง คีเก้านะฮะ ซึ่งจริงๆจะใส่คีสิบนะ แต่ว่าแล้วแต่ชอบเลย คุณพ่อคิดว่าคีสิบละมือน้อยไป ก็เลยใส่คีเก้านะฮะ บางโอกาสจะได้จั่วไง แต่มันไม่จั่ว มันน้อยไป อันนี้จั่วสามก็ยังโอเค พอไหว แล้วก็ฮิลสี่ใบ วิธีเล่น deck นี้ อุ้ย <laughs> ขึ้นมาเป็นเกรดสองเลยเหรอ ฮัลโหล อ่ะ ขยับท่าเพื่อความถนัดนะฮะ วิธีเล่นของ deck นี้ ต้นเกมถ้าเลือกได้ ถ้ามีมือครบ คุณบอกให้ลงเป็นซาเบลลง van แล้วก็เอาเอลโมยืนตูด เอลโมยืนตูด van เสมอ และไม่กด skill นะครับ มันจะทำยังไง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำอย่างนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นการตีที่ก็อ่าสิบเก้า van กัดยากมาก ทำให้ซาเบลมีโอกาสฮิตสูง ขึ้น turn ต่อไป ไม่กด skill นะ ต่อให้มียิง rear ตี rear ก็ไม่กด skill เอลโมนะฮะ แล้วแต่เราชอบเลยว่าอยู่ที่มือเราถ้ามีสองตัวเนี้ย ขึ้นบนมือพร้อมกัน อยู่ที่มือเลยว่ามือแรกของคุณน่ะมีโอเวอร์ลอดไหมโอเวอร์ลอดแรกไหม ถ้ามีโอเวอร์ลอดแรกแล้ว คุณพ่อก็แนะนำว่าให้เอาเอเบอร์เซิร์กดากอนลง ถ้าไม่มีโอเวอร์ลอดแรก คุณพ่อก็แนะนำว่าให้เอานี่ลงเปิดเจ็ดหาโอเวอร์ลอดเพราะว่าถ้าไม่ได้ยืนโอเวอร์ลอดใน turn แรกมันจะเล่นยาก สมมติว่ามีโอเวอร์ลอดแล้วคุณก็blast หนึ่ง soul หนึ่งยิง จั่ว ไม่ต้องกดเอลโมไม่ต้องกดเอลโมตีเลยยี่สิบสองอ่ะยี่สิบเอ็ด van กัดยาก ยังไงกัดยากอยู่ดี ขึ้นสาม ride เป็นโอเวอร์ลอดเลยครับ Dragonic Overlord เฉยๆ ฟอร์ด van แล้วก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยคุณสามารถถ้าแบบมือคุณมีโอ้โหโอเวอร์ลอดอย่างเยอะ คุณก็ลงไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ลงข้างไปตัวหนึ่งก็ได้ อีกข้างหนึ่งอาจจะลงเป็นตัวช่วยอีกสักตัว ถ้าไม่ได้เจอแบบ clan เผา clan ยิงอะไรพวกนี้คุณก็ลง ช่วยๆลงมาก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะลงมาอย่างนี้ก็ได้ โอเวอร์ลอดนี้อาจจะไม่กด skill อาจจะกด skill ให้โอเวอร์ลอดนี้ก็ได้สักใบหนึ่งเพราะว่ายังไงก็ soul เหลือพอสมควร ถ้าไม่ได้ถ้าไอ้นี่ไม่ได้ยิง ถ้าไอ้นี่ยิงปุ๊บ soul เหลือหนึ่งใบอาจจะไม่ต้องกดแล้ว ไอ้นี่อาจจะรอรับ trig ไอ้นี่ก็ตีไปก่อน สตาร์ทที่ยี่สิบเอ็ดถ้าถ้ามี rear มากกว่าฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นยี่สิบสี่ โอเวอร์ลอดตี boost ไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่ายังไงก็ให้ พี จี อยู่แล้ว มันจะเป็นสิบอ่าสามสิบสี่ van ไม่ต้องกด skill นะ เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าเราจะเล่นโอเวอร์ลอด ดิเอน ไม่พอ ในกรณีที่มือเรามี ดิเอน นะสองได้ถ้า hit ถ้า hit ก็ลุก ลุกได้ก็ลุก พลัง van แล้วลุกเลย แล้วก็ห่วยทีหนึ่งถ้าได้ถ้าได้ trigger หนึ่งก็สามสาม ถ้าไม่ได้ก็ให้ฝั่งนี้เป็นสองเป็นสองสามแทน อันนี้เสร็จได้เสร็จทิ้งไป ขึ้น turn ใหม่มา ปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องบอกไม่ต้องมันไม่ปิดแล้วอ่ะ มันไม่ต้องเป็นต้องปิดแล้ว อ่ะ Dragonic Overlord ดิเอน นะครับ Force Van อืม คราวนี้ ไอ้พวกที่มันใส่มาเนี่ย มันจะออกผลออกประโยชน์กับไอ้พวกที่ใส่มาแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติไอ้ตัวเนี้ยลุกไปปุ๊บมือมันจะมีอยู่ประมาณสักหกเจ็ดใบอยู่แล้ว Calamity Wyvern กับ ไอเนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์แหละทำให้มือมันเราน้อยลง blast หนึ่งยัด soul Vanguard ตีขอสอง drive เอ้ย ขอมือสองใบถอด soul หนึ่ง retire บวกหมื่นห้า คราวนี้สมมติว่าเมื่อกี้มันมีแต่มือมือสักเจ็ดใบลงไปสองเหลือห้าเหลือห้าแล้วมือเราให้ดีต้องเหลือประมาณสักสาม สองหรือสามอ่ะคราวนี้คุณก็ลง ลูกรักของเราใน deck นี้ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วข้างนี้ลงเป็นซาเบลเลย ถ้ามีมือสักแปดก็อาจจะเหลือสักสี่สักสามคราวนี้อ่ะเหลือสักประมาณนี้ก็พอแล้ว soul พอให้ให้กด Overlord ได้พอจบ แค่นี้ ตี ไม่ต้อง boost ก็ได้ หรือจะ boost ก็ได้แล้วแต่ชอบ มันเจาะที่สามสามอยู่แล้ว ตีเสร็จมือทิ้งมือสามลุกบวกหมื่นลบหนึ่งได้ตีคราวนี้อาจจะ boost ก็ได้ หรืออาจจะไม่ boost ก็ได้อยู่ที เพราะมันจะตีอยู่สี่หมื่นสามอยู่แล้ว ตีเสร็จ blast หนึ่ง soul หนึ่งมีมือสี่ใบหรือต่ำกว่า ลุก ตีอีกทีหนึ่ง ตีคราวนี้ boost มันจะออกเป็นห้าหกเอ้ยห้าสี่ห้าสี่ที่เกิดให้ข้าง ข้างไหนก็ได้ เพราะว่าข้างเนี้ยเราไม่ขอฮิต เราขอให้มันมีฝั่งตรงข้ามมี rear ที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบ อาจจะเป็นเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ ขอให้มันเป็น rear ข้างนี้ตีรับ trigger ก็ดีเหมือนกัน มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สามเอ็ดถ้าได้หนึ่งลูกสองลูกก็เป็นสี่เอ็ด ข้างนี้ไม่ฮิตก็ไม่เป็นไร ถ้าฮิตก็ขอแค่ห้าพันช่างมันเถอะ ตีเสร็จแล้วรับ boost ตี van blast หนึ่งยัด soul retire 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 ไง dam สองจั่วสองจั่วหนึ่ง มือเราจากที่จะมีสี่ใบหรือห้าใบ มันจะกลายเป็นแปด happy ขอแค่นี้พอเล่นโอเวอร์ลอดแล้วมีมือแปด แล้วเราจะมีสักสี่ dam หรือสาม dam เพราะว่าเราเราไม่ได้เอาเอาเอา ดิเอน มาปิด นี่มันคือ ride สองเอง ถ้ายังมีมือ ride อีกได้ มี ดิเอน ride อีกได้ คุณพ่อก็แนะนำว่า จะรออะไรอยู่ล่ะ What you waiting for คุณก็ ride ไปดิ คราวนี้อาจจะไม่ได้ลงไอ้พวกแถวหลังมาแล้ว แต่ว่ามือแปดจั่วหนึ่งอาจจะเจ็บสอง dam ให้ พี จี ก็ได้หรือ อาจจะเหลือสักมือสองใบก็ได้ คุณก็โปรยมาดิโปรยมาสักมือสองใบก็เหลือ จั่วหนึ่ง ลงหนึ่ง ride หนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งอาจจะลงมา หรืออาจจะไม่ลงก็ได้ ถ้าไม่ลงมาคุณให้ force ข้างไปก็ได้ ride ใหม่แล้วให้ force ข้างไปก็ได้ แค่เนี้ย แล้วก็ตีทิ้งมือสามลุก ตีตี ทำให้มันยังพอเล่น ดิเอน ไปได้อีก turn หนึ่งหลังจากที่ถ้าเมื่อกี้ ไม่ได้เล่น combo ยิงจบเถอะตีเสร็จยัด soul ยิง แล้วระเบิดแถวหลังเราเพื่อที่จะจั่วสาม เมื่อกี้จะมีอยู่ห้าใบหรือสี่ใบ พอลงข้ามส่วนแรงๆมาเราก็ตายแล้ว ซึ่งทำให้อย่างนี้ปุ๊บ คุณพ่อไปลองมาปุ๊บทำให้มันมันมีมือในการมอมป้องกันใน turn ต่อไปได้ และยังมีพอมือพอที่จะมาเล่นใน turn อีก turn หนึ่งเข้า turn เรา เพื่อที่จะปิดจริง ๆ แล้วของ ดิเอน เพราะฉะนั้นคราวนี้อาจจะให้ force van ก็ได้อย่างที่บอก หรือถ้ายังไงอีกอาจให้ force ข้างก็ได้เพราะว่า van ลุกตีสามรอบแน่ๆ ก็จะเป็นการลุก van ตีสามรอบสองครั้งได้ ก็มันเป็น combo ที่ สนอง need ตัวเอง จัด deck สนอง need ตัวเองอย่างที่บอกว่าคุณพ่อไม่อยากจะจัดดีเกตกับ ดิเอน คู่กันแต่แรกแล้ว อ่าโอเวอร์ลอดสามตัวใน deck เดียวกันยิ่งไม่ต้องพูดเลยเล่นแล้วงุนหงิดมาก อ่า อย่างที่บอกนะ เป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ส่วนตัวนะ เพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงเล่นโอเวอร์ลอดสามตัวแล้วงุนหงิด ไม่รู้เหมือนกันไวทองมั้งอยู่ดีๆ เล่นโอเวอร์ลอดสามตัวแล้วงุนหงิดมากแบบอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแบบเนี้ย ก็อย่างนี้ก็โอเคสุดๆ เพราะว่าโอเวอร์ลอดเนี้ยมันสามารถยืนข้างได้แล้วถ้ามัน soul เยอะๆคุณก็ soul blast บวกหมื่นไปดิ เท่ากับยืน force แล้ว ใช่ไหมล่ะ ก็ก็เลยเป็น deck ที่ค่อนข้างถูกใจสุดๆนะแบบ จัดเองถูกลองเองถูกใจเองนะ เพราะว่า deck พันนี้น่าจะไม่มีคนมามาจัดนะ deck ที่มีความฝันนะฮะความฝันที่จะเล่น ดิ เอ็น แล้วมือไม่บางนะฮะก็ สำหรับคนที่อยากจะลองไปลองเล่นดูนะ ก็อย่างที่บอกนะ deck นี้กลัวอะไรกลัว deck protect ที่มือหนา ไม่มี waterfall แต่ deck protect ที่มือไม่หนา ก็พร้อมบวกนะฮะ หรือ deck deck อย่าง force force เนี่ยพร้อมงัดทุก force นะครับเพราะว่า มันมันสู้ได้ทุก force เลย Accel เหมือนกัน Accel ก็พอไหวอยู่ ถ้าไม่เจอ meta อย่างนารุหรืออย่าง Aqua Force ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้น สู้ก็สู้ได้ไม่ได้กลัวแบบโอ้แพ้แพ้เต็มประตูอย่างเจอ Protect มือหนาซึคุอย่างเงี้ย โอ้ย สู้ไปเหอะตีมันก็ไม่ตายนะฮะ หรือแกนบูเงี้ยตีไปเหอะของมือสองใบมันให้มาสามใบอัดหน้าเลยด้วยซ้ำนะ ก็ไปลองจัดดูได้นะสำหรับคนที่อยากจัด deck แบบนี้นะฮะโอเวอร์ลอร์ดซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งหรือถ้าไม่ถูกใจจริงๆ ก็อาจจะไปลองเล่นดิเกตดิเอนก็ได้นะ มันก็จะมีท่าเล่นของมันอยู่ดีนั่นแหละ ก็คนละท่ากันเลยโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะครับ โอเค มา แค่นี้แหละ งงตรงไหนคุยข้างล่างได้นะฮะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ